วันนี้นะครับก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเนาะ BTC ของเราโอ้เมื่อวานก็ไม่หลุดนะครับเมื่อวานผมบอกว่าถ้าหลุด 16,400 ใช่ไหมเราก็ follow มันไม่หลุดนะครับ ปิดที่ 16,430 ตอนนี้มีแรงดีดขึ้นมาแล้วนะฮะเนาะแรงซื้อเริ่มมาแล้วนะ ตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ถ้ามันปิดยืนเหนือเส้น EMA 100ได้เนี่ยอาจจะเป็นการพิจารณาเข้าไปได้นะครับเนาะเพราะว่ามันยืนเหนือได้แล้วทะลุต้านขึ้นมาค่อนข้างน่าจะปลอดภัยนะครับ แล้วตอนนี้ถ้าเราดูใน time frame เล็กนี่มันทำเป็นทรง double นะ sideway ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็เด้งขึ้นไปถ้ามันกลับลงมาย่อลงมารับนะบริเวณเนี่ย16,700ป่ะ โซน 16,750มันไม่หลุดก็ L ขึ้นไปสั้นๆก่อน อาจจะแบ่งขายที่ 17,000แล้วก็ตรงนี้ EMA 200 17,150ถ้ามันผ่านตรงนี้ได้ จะได้ไปทดสอบที่นี้ต่อครับ 17,500 600นะครับเนาะตรงเนี้ย ถึง 18,000เลย ถ้ามันผ่านตรงที่ 17,200 17,200เนี่ย ตรงนี้นะครับเนาะก็จะไปที่ 17,500 600แล้วก็ 17,900ต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะ ส่วนเมื่อเช้าเมื่อกี้นะครับผมบอกเข้าไปในกลุ่มนะนี่ ตอนเช้าเลยนะ7:05 น. BTC ทะลุ 750 L นะ TP ตอนนี้ถึง TP 1แล้วนะครับนี่ผมบอกไว้เมื่อเช้านะครับ7:05 น.อ่ะตอนนี้7:10กว่านาทีนะมันถึง TP 1แล้วโอเคนะแล้วก็ ETH ก็ 1,200 ไม่หลุดแล้วก็พิจารณาไปนะครับเนาะแล้วแต่เนาะส่วนเมื่อวานตัวเมื่อวานนะผมให้ดูนิดนึงนี่ตัวนี้ครับ LTC นะผมบอกว่าทะลุตัวนี้ไปแล้วก็พิจารณา L นะ SL ที่มือ57นะครับเนาะก็มาดูกันดิ LTC ของเรา นี่ครับ LTC ของเราตอนนี้เป็นไง SL 57 ตรงนี้นะข้างล่างเนี่ยนะเห็นไหม SL 57นะ นี่ครับ SL ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ทะลุโซนนี้ L เห็นไหม นี่ตอนนี้รันขึ้นไปแล้ว ตามแผนนะครับเนาะเห็นไหมตอนนี้ถึงสูงสุดอยู่ที่ 63.31 นะที่ให้ไว้ เลยแล้วครับนี่ เลย 63 ไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่มนะก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อัปเดต BTC ทุกวันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามานะครับก็ลองสมัคร Exchange Bybit ไปนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมแจก Airdrop นะครับเนาะในส่วนของ Sniper Shot Crypto ของเรานะครับเนาะซึ่งท่านสมัคร Bybit ท่านจะได้รับฟรี 30 US แล้วมี Airdrop ให้ทำอีก ได้อีก 25 US นะสำหรับ 50 คนแรกนะครับจาก Sniper Shot Crypto เท่านั้นนะครับนะแล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มมาอีกมากมายเพราะกลุ่มนี้จะอัดกิจกรรมของในส่วนของ Bybit ไปด้วยยังไงก็รบกวนสมัครนิดนึงนะครับเนาะใครที่เข้ามาก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองด้วยนะท่านสมัครท่านก็ได้รับแล้วท่านเทรดไปมีกิจกรรมท่านก็ได้เนาะจากกลุ่มของผมนี่แหละฮะเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็น partner กับทาง Bybit ด้วยแล้วก็กิจกรรมจะเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ